เสนอทางสวรรค์ หัวหน้าห้องการเมืองของเมือง และก็เสนอทาง ท่านศรีสวัสดิ์ วงศ์สุวรรณ รองเจ้าเมืองเมือง เสนอแต่ละท่าน ข้าพเจ้าเองชื่อ อันนั้น อ่าท้าวสำราญ สุทธิวงศ์เนาะ
เดือนหน้าถ้าพร้อมก็จะได้คุยกันหลายๆอย่างละที่มีการข้อตกลงต่างๆที่เฮาบันทึกนำกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับมันก็หลายปีมาแล้วเฮาก็สิมีการมาเบิ่งกันใหม่ว่าอันใดเฮาสิเฮ็ดจังไดกันไปนะครับให้มันสอดคล้องกับแนวนโยบายของระหว่างของ อ่าจังหวัดอุบลราชธานี กับ จำปาสักของเรา นะครับ เมื่อมามื้อนี้นะครับ คณะที่จะผมมาเนี่ยครับขออนุญาตผมเพื่อความรวดเร็วผมจะขออนุญาตแนะนำ นะครับที่เป็น คนแรกนะครับ คุณนาย นายชวลิตองควณิชนะครับประธานกรรมการที่ปรึกษาหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เพิ่นเป็นหัวเรือใหญ่ นะครับในการเกี่ยวกับเรื่องการค้าการลงทุนที่ว่าเพิ่นได้ข้อมูลได้มื้อนี้แล้วเพิ่นสิไปนำเสนอ ในระดับจังหวัดและในระดับ รัฐบาลเพราะว่าหลายๆคนถ้ามาดูงานในจังหวัดอุบลในฐานะเพิ่นเป็นประธานที่ปรึกษาที่ว่าเพิ่นมีความรู้ความเชี่ยวชาญนะครับเพิ่นเป็นผู้มาสำรวจในหัวหอกเนี่ยเพิ่นก็สินำเสนอเพราะว่าเพิ่นบอกผมว่าเมื่อวปอนะครับคณะกรรมการวิทยาลัยป้องกันและรวมกับการค้ามาเบิ่งงานเพิ่นก็ได้นำเสนอแนวทางการพัฒนาช่องตาอูที่กัน นะครับเดี๋ยวจะหน่อยจะแจ้งกันเนาะท่านที่สองครับท่านนิมิตสิทธิไตนะครับประธานกรรมการหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี นี่แหละครับเพิ่นสิมาเบิ่งเส้นทางเฮาว่าแนวทางการพัฒนาเส้นทางเฮามา อ่าสุขุมามามุ่นปาโมกจังไดสิต่อไปกัมพูเชียของเฮาเพื่อพัฒนาเป็นสามเหลี่ยมมรกตของเฮา เมื่อกี้คุยกับ รองจากเมืองถ้าสะดวกนะเฮาสิทะลุไปฮอดโฮจิมินห์นะครับผมเบิ่งแล้วไกล นะครับซึ่งว่าเส้นทางนี่เป็นเส้นทางที่ว่า ตัดตรง นะครับและเป็นทางที่มีการพัฒนา นะครับไปเร็ว นะครับ ท่านดาบตำรวจเสรีแท่นง่าครับนายกเทศมนตรีตำบลบุณฑริก แสดงว่าเพิ่นอยู่ในเขตบุญทลิกเฮาจังใดพี่น้องจากเมืองสุขุมาและเมืองไปจะได้อำนวยความสะดวกทางเพิ่นจังใดเพิ่นสิได้เตรียมการพัฒนาเมืองพัฒนาบุญทลิกเพื่อต้อนรับพี่น้องจากเมืองสุขุมาเมืองมูลปาโมกเฮานี่ล่ะนะครับ ต่อไป ท่านสมศักดิ์ชัยสำแดงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม นี่นะครับเพิ่นอยู่ติดกับเมืองสุขุมาเพิ่นก็สิเป็นโตขับเคลื่อนเคียงคู่กับนายอำเภอในการ เอาข้อมูลต่างๆมาแลกเปลี่ยนกันเพื่อเป็นการเฮ็ดข้อมูลมาเพราะว่าไผมามันต้องผ่านเพิ่นตลอดนะครับก็สิได้ ในการขับเคลื่อนหลายๆสิ่งหลายอย่างนำกัน นะครับท่านต่อไปนะครับ ท่าน ทวีนนท์สิรินะครับกำนันกำนันตำบลโพนงามนะครับท่านก็สิฮู้ดีเนาะครับเนาะบ่ต้องเว้าหยังหลายเพิ่นนี่ครับ เจ้าพ่อบุญทริกนะครับ ต่อไปนะครับ ท่านม่วนชนสารมูลครับวัฒนธรรมอำเภอบุญทริกนี่นะครับเรื่องงานประเพณีเฮาวัฒนธรรมเรื่องมวยเรื่องกีฬานะครับการส่งเสริมท่องเที่ยวต่างๆต่อไปนะครับท่านสมเกียรติ จิตนาผลนายสร้างโยธาชำนาญงานสำนักงานโยธาธิการผังเมืองนี่นะครับเพิ่นมาเบิ่งเรื่องเกี่ยวกับถนนหนทางเรื่องปรับปรุงผังเมืองนะครับ ในการพัฒนาช่องตาอู ปรับปรุงผังเมืองร่วมของอำเภอบุญทริกจังใดให้มันสอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาของเมืองสุขุมากับจำปาสักนะครับเพิ่นก็สินำเสนอไปจังหวัดไปถึงรัฐบาลในหูว่าการคมนาคมการพัฒนาเมืองสิเป็นไปจังไดนายชัยวัฒน์วงศางามปลัดอำเภอบุญทริกนะครับผู้ประสานงานนะครับ
สีงามเลย
ลำดับ ต่อไปนะครับผมจะขออนุญาตให้ทาง ท่านประธานกรรมการที่ปรึกษาหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี
เนาะ แต่ข้าพเจ้าได้รับการมอบหมายจากท่านเจ้าเมือง ที่เพิ่นมีภาระไปร่วมประชุมอยู่เวียงจันทน์ก็หมายความว่าทั้งเจ้าเมืองทั่วประเทศทั่วประเทศเนาะก็ไปร่วมประชุม มอบหมายข้าพเจ้าคือทั้งเมืองสุขุมาทั้งดุงสิงห์ก็ไปใน วาระกองประชุมเดียวกัน สั่นมอบให้ทางของทีมงาน ขอแสดงความ ต้อนรับและก็แสดงความชมเชยอย่างสุดอกสุดใจต่อไมตรีจิตมิตรภาพต่อความสมานสามัคคีปรองดอง ระหว่าง ราชราชอาณาจักรอาณาจักรไทยและสปปลาวบ่รวม บ่เฉพาะก็แม่นบุญทลิกสุขุมาและก็เมืองมูลปะโมก ที่พวกเราจะหันหน้าหันตาเข้ากันเพื่อความเป็นเอกราชเอกภาพในการพัฒนาร่วมกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างมีผลประโยชน์ต่างฝ่ายต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันทางด้านการพัฒนา อันนี้แม่นแม่นแม่น พวกเราจังสั่นในโอกาสนี้ข้าพเจ้า ขอถือโอกาสอันมีความหมายนี้แสดงความชมเชยอย่างสุดอกสุดใจขอชมเชย พวกเฮาพร้อมที่จะร่วมกันพัฒนา อยู่ในนี้เพิ่นก็ได้เอา อ่าหัวหอก โดยเฉพาะทางด้านการค้า และก็เวียกงานเกี่ยวข้องโดยเฉพาะทางภูมิโยธาก็เห็นได้ความจำเป็นว่าระหว่าง ช่องตาอูหาสุขุมา สุขุมาหาเมืองมุนจนไปฮอดนั่นน่ะชายแดนของกัมพูเจียก็เห็นว่าเส้นทางของพวกเฮาก็ยังมีปัญหาอยู่ แต่ถึงแนวใดก็ตามการมีปัญหานี้พรรครัฐบาลของเฮาได้ตกลงแล้ว โดยพื้นฐานโดยแผนการก็ว่าปี สองพันสิบห้า เนาะสายพิศวงก็จะให้สำเร็จปูยาง
สองพันสิบเจ็ด
สองอ่าสองพันสิบเจ็ดเนาะอ่าพื้นพื้นฐานว่า สองพันสิบห้า คันพบสู่ส้นนั้นก็แม่นให้สำเร็จ เนาะไวที่สุดยิ่งเป็นการดีคือกันกับไฟฟ้าของพวกเฮาพื้นฐานของเราของเฮาแต่ละบ้านเขตห่างไกลสะดวกก็ค่อนข้างได้ใช้หมดทุกบ้านแล้ว แต่สัญญาใดก็ตาม โดยพื้นฐานโดยเฉพาะเวียกงานกสิกรรมบ่เวียกงานคมนาคมบ่เอ่อในการฝึกอบรมอื่นๆที่อันใดที่จะช่วยพวกข้าพเจ้าได้ เนาะทางด้านพื้นฐานโครงร่างก็ขอให้ปรึกษาค้นคว้าร่วมกัน และในโอกาสต่อไป ก็ขอให้ทั้งห้องว่าการทางสหายทองพูนเพียงสวรรค์ ได้มีโอกาสรายงานย่อสำหรับเมืองมูลและประมงจักน้อยหนึ่ง เอ่อที่ไปที่มาพลเมืองน้อยหลายส่ำใด กษัตริย์ข้าพเจ้าในนามตางหน้าแก่คณะนำของเมืองในความรับผิดชอบก็ขอแสดงความขอบใจและถือโอกาสมีความหมายนี้อวยพรใส่ทั้งหมดโดยเฉพาะแม่นทั้งท่านนายอำเภอพร้อมทีมงานจงมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรง เนื่องในโอกาสปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ปีใหม่สากลที่จะมาถึงพศสองพันสิบสี่ที่จะก้าวมาถึงในบ่อนี้ก็ขอให้ทุกภาคส่วนทุกท่านจงประสบผลสำเร็จปรารถนาสิ่งใดก็ความมักความปรารถนาขอขอบใจ
ทีนี้เรียกว่าเส้นทางของพวกเฮานี่ก็คือเห็นโดยส่วนโดยโดยส่วนหลายก็แม่นเส้นทางที่เป็นเส้นทางดินแดงกำลังก่อสร้างกำลังก่อสร้างใหม่ กำลัง ก่อสร้างไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้เส้นทางเฮามีเส้นทางยุทธศาสตร์ เอ่อ เป็นเส้นทางสิบสี่กอ สิบสี่กอแต่เมือง สุขุมาหาเมืองมุน ก็มีอยู่สี่สิบกิโลเมตร แต่กำลังก่อสร้างคือว่าเส้นเส้นทางตัวนี้ตามแผนพัฒนาจะได้พัฒนาเป็นอันน่ะเส้นทางปูยางแต่ว่าเดี๋ยวนี้กำลัง บุกเบิกก่อสร้าง ลงดินเนาะ มันนี้เส้นทางสิบสี่ข้อจากเมืองมุนหาสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนี่มันสามเหลี่ยมมรกตซึ่งมีชายแดนติดจอดระหว่างสามประเทศนี่ มีไทยมีลาวแล้วก็มีกัมพูเชีย อยู่ในนี้ เอิ้นว่าเส้นทางสิบสี่ข้อ อ่า มีความยาวอยู่เก้าสิบห้า กิโลเมตร เส้นทางตัวนี้ก็มีแผนพัฒนาจะเป็นทางปูยาง แต่ว่าอยู่นี่ก็เป็นทางดินแดงทั้งหมดนั่นแหละ ตัวนี้นี่ก็กำลังซ่อมแปลงแล้วก็สิเกี่ยมก่อสร้างเป็น ไปเป็นเส้นทางปูยาง
เป็นสัญญาเดียว
เส้นเดียวกันกับจากสุขุมา จากสุขุมาฮอดเออสัญญาเดียวเอิ้นว่าเป็นทางเส้นเดียวทางเส้นเดียว
สัญญาเดียว
ครับ
อันนี้สภาพเส้นทาง อันก็รายงานย่อๆให้ทราบ แบบนั้น บัดนี้สำหรับอ่าเกี่ยวกับอ่าด้านวัฒนธรรมสังคม วัฒนธรรมสังคม ก็อยากเน้นใส่การท่องเที่ยวอยู่เมืองของพวกเรานี่ก็เดี๋ยวนี้ ถือว่าสภาพการท่องเที่ยว ของเราก็เพียงแต่เป็นนอแหนงนอแหนงการท่องเที่ยวแบบ อ่า การท่องเที่ยวสถานโบราณวัตถุโบราณนี่ยังเป็นนอแหนง แต่ว่าที่พวกเราได้มีการท่องเที่ยวได้พัฒนาแท้ๆอยู่ในปัจจุบันแม่นท่องเที่ยวด้านวัฒนธรรม เป็นต้นว่างานเทศกาลช่วงเรือ งานอ่าสรงน้ำพระองค์แสน แล้วก็ งานประเพณีต่างๆที่พวกเราได้มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าสำหรับอ่าท่องเที่ยวสถานโบราณของเรายังยังยังอยู่ เอิ้นว่ายังเป็นนอแหนงอยู่กำลังบุกเบิกเป็นต้นว่าเฮ็ดเส้นทาง ต้นว่า <coughs> การบูรณะซ่อมซ่อมแปลงให้ให้ให้จบงามเนาะ อยู่ในนี้มีธาตุนางอิง มีพระธาตุนางอิง เป็นเป็นเป็นแหล่งที่ ที่ ใหญ่แน่ว่าซะเดี๋ยวนี้ก็พระธาตุนางอิงพระธาตุนางอิงชื่อพระธาตุนางอิง
อ๋อ แหล่งท่องเที่ยวทาง
ก็กะเกียมของฝากของตอนผู้หกคนก็สิแกะสลักพระธาตุนางอิงนี่แหละมาตรฐาน <coughs> อยู่กลุ่มบ้านหนองนาอยู่กลุ่มบ้านหนองนา แล้วก็ ศิลาเลขศิลาเลขอยู่กลุ่มกระดัน แล้วก็จากหันกันยังมีพระธาตุโดนอยู่กลุ่มหนองนาคือกัน ตัวนี้เอิ้นว่า อ่าเป็นกลุ่มปราสาทหินกลุ่มปราสาทหินเดียวกับวัตถุปราสาท อยู่เมืองสุขุมาก็มีพระธาตุสามบาท อันเป็นกลุ่มเดียวกันปราสาทหินของของวัตถุปราสาท
เมียบ้าน
จากนั้น ก็มีแหล่งท่องเที่ยวธรรมศาสตร์ ท่องเที่ยวธรรมศาสตร์ของเฮาก็ มีธรรมศาสตร์ภูแหลม ก็เป็นนอแหนงหนึ่ง เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าพวกเฮาก็เริ่มพัฒนาอาจจะเดินทางเข้าไป เข้าเข้าไปในสิอาจจะสำเร็จอยู่ในแหล่ง
เออสามสิบเอ
แหล่งท่องเที่ยวภูแหลม แล้วก็ท่องเที่ยวธรรมศาสตร์ภูเซลำเภา ตัวนี้บรรยากาศดีเนาะ อันนี้ขี่เรือเข้าไปทางเซลำเภานี่เสียงนกฮ้องในเสียง แล้วก็เห็นน้ำใสๆเย็นๆปลาหลายตัวนี้ อุดมดีเซลำเภา บ่อนเฮาสิไปนั่นแหละบ่อนเฮาสิไปมันปากเซลำเภาบ่ที่เว้านี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมศาสตร์
การพัฒนานะของเฮานะก็สอดคล้องต้องกัน นะครับว่าเฮ็ดจั่งใดเพราะว่าบุณฑริกเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเมืองชายแดน นะครับที่ บ่ค่อยได้พัฒนา คือกัน นะครับ แต่ตอนนี้บุณฑริกก็กำลังพัฒนา โดยการพัฒนามันจั่งใดมันสิ สู่อาเซียน เราต้องมีการ จับมือกับร่วมมือกันระหว่างเมือง สุขุมากับมูลปาโมก นะครับ บ่ว่าจะเป็นการพัฒนาต่างๆที่ได้หารือระหว่างท่านรองเจ้าเมืองมูลปาโมกหรือเมืองสุขุมานะครับ ในอำเภอบุณฑริกจะรับไปรายงานทางจังหวัดและรายงานทางรัฐบาลเพื่ออย่าง เพื่อช่วยเหลือในด้านต่างๆนะครับบ่ว่าจะเป็นด้านการค้าการลงทุนการกีฬานะครับหรือการกสิกรรมต่างๆนะครับซึ่งเป็นแนวทางของเราที่เคยคุยกันนะครับคิดว่านะครับต่อไปเมืองสุขุมากับเมืองมูลปาโมกนะครับเมื่อถนนหนทางเข้าดีการไปมาหาสู่ระหว่างอำเภอบุณฑริกเมืองสุขุมากับเมืองมูลปาโมกนะครับทิศทางการพัฒนาระหว่างท้องถิ่นของเราจะนำไปสู่ระดับรัฐบาลจังไดนะครับจะให้ท่านได้เบิ่งแนวความคิดในการพัฒนานะครับว่าเฮาจะไปนำกันได้จังไดข้อมูลได้รับฟังท่านก็สิเสนอไปทางรัฐบาลท่านผมก็สินำไปถึงรัฐบาลนะครับณโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านประธานกรรมการที่ปรึกษาหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีท่านชวลิตองคมนินทร์นะครับจะได้มาเว้าให้ท่านฟังนะครับขอเรียนเชิญครับ
ครับท่านนายอำเภอบุณฑริกท่านรองสมศรีรองเจ้าเมืองสุขุมาท่านรองศรีสวัสดิ์เมืองมูลปาโมกและคณะที่เคารพนับถือผมชวลิตองควานิชในฐานะประธานที่ปรึกษาหอการค้าจังหวัดอุบลกับท่านนิมิตสิทธิไสยที่เป็นประธานหอการค้าซึ่งเฮ็ดเรื่องสำรวจเส้นทางมาเป็นเวลา ยี่สิบ ปีนะครับ ว่าเราจะพัฒนากลุ่มอินโดจีนให้จะเชื่อมโยงแต่ก่อนจังหวัดอุบลเป็นจังหวัดปลายทางปิดทางลาวก็บ่เปิดประเทศทางกัมพูชาก็บ่เปิดเวียดนามก็บ่เปิดคนบ่อยากมาแต่ตอนนี้ท่านเห็นว่าคนมาอุบลปีที่แล้วตัวเลขจากแขวงจำปาสักนี่ห้าแสนคนผ่านช่องเม็กวังเต่าเข้ามาห้าแสนพอหลังจากเปิดช่องขึ้นมาคือลักษณะเดียวกันช่องตาอูของอำเภอบุณฑริกก็เป็นเมืองปิดคือกันปิดมาโดนก็อยากจะเปิดคือคือช่องเม็กผมก็คุยกับท่านผู้ว่ากับท่านเจ้าแขวงสอนชัยเพิ่นก็เห็นดีเห็นงามกับพวกเฮาว่าต้องเปิดเพราะว่ามีความพร้อมทั้งประชากรทั้ง ความสมบูรณ์ทางธรรมชาติก็จะเปิดท่องเที่ยวเชื่อมโยงสามประเทศ ในกรอบสามเหลี่ยมมรกต ที่เฮ็ดมาโดนแล้วแต่เฮาแต่ว่าก่อนหน้านี้เป็นเป็นการ อยากจะมา ศึกษาเส้นทางว่าเฮ็ดจั่งใดมันจะเป็นไปได้ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มมาแล้วมาเห็นช่องทางว่าเฮ็ดสามารถเชื่อมต่อระหว่าง อ่าสามประเทศ แล้วก็เชื่อมต่อไปถึงเวียดนามได้ อันนี้เป็นนโยบายของรัฐบาลไทย รัฐบาล สปป.ลาวกับรัฐบาลกัมพูเชียเห็นพ้องนำกันว่าจะพัฒนาเส้นทางเส้นนี้จากรอยต่อสามประเทศคือจังหวัดอุบล แขวงจำปาสักกับจังหวัดพระวิหาร แต่ตอนนี้ เริ่มขยับขึ้นมาเป็นสามประเทศเจ็ดจังหวัด คืออุบล กาฬสินธุ์ พระสิงห์ แล้วก็ทางลาวก็คือจำปาสักกับสาละวัน ทางกัมพูเชียก็คือพระวิหาร อุดรมีชัยโอดาเมียเจยกับ สตึงเต็ง ว่าการท่องเที่ยวกลุ่มนี้ประชากรจะหลาย แล้วการพัฒนาการค้าการลงทุน จากจังหวัดอุบลก็จะเริ่มของประเทศไทยก็จะเริ่มมาทีนี้นักลงทุนมาสำรวจเส้นทางเนี่ยมาเบิ่งช่อง ที่ทางอยู่เที่ยงให้ข่าวไปที่ทางอยู่บุญทลิก จากไรละ ซื้อขายกันแต่ก่อนแสนสองแสนเป็นล้านนะ แค่ให้ข่าวไปเพราะฉะนั้น ทาง สปป.ลาวคือทางจำปาสักก็เฮ็ดเส้นทางเลขสิบสี่มาเชื่อมมาถึงชายแดนกัมพูเชีย เป็นโอกาสที่ดีในปี สอง ศูนย์หนึ่งห้าหรือเข้าปีอาเซียน ความสัมพันธ์ความผูกพันของอาเซียนก็จะแน่นแฟ้นขึ้น การค้าขายเป็นตลาดเดียวซื้อสินค้าเข้าออกของ สินค้าบ่ต้องเสียภาษีภาษีศูนย์นะในในกลุ่มอาเซียน เสร็จแล้วก็ในเขตทางนี้จะเป็นแหล่งวัตถุดิบของอาเซียน บ่ว่าลาวบ่ว่าไทยบ่ว่ากัมพูเชีย สร้างแหล่งวัตถุดิบเพราะบ้านเราเป็น ภาคกสิกรรม สามารถสร้างวัตถุดิบได้อุบลมีโรงงานเอทานอลเกิดขึ้นแล้ว สมเด็จพระเทพเพิ่งไปเปิดวันวันที่ อาทิตย์ที่แล้วเปิดโรงงานรับซื้อวัตถุดิบได้ถึง สร้างเอทานอลมื้อหนึ่งสี่แสนลิตรใส่วัตถุดิบถึง สามพัน ตันต่อมื้อ เพราะฉะนั้นบ้านเฮาบ่ต้องย้านมันต้น ปลูกขายได้เขาซื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในกรอบ Contract Farming ที่จังหวัดอุบล กับจังหวัดจำปาสักนี่เฮ็ดมาแล้วบ่ว่าบักสาลี
แขน
บ่ว่า บักกล้วยน้ำว้าบัก
ขาโค
ผักซู
หวานหวาย
แล้วก็ ถั่วลิสง ถั่วดินนะถั่วดินกับพวกถั่วเขียวถั่วเหลืองที่เป็นวัตถุดิบที่ป้อนโรงงานอาหารสัตว์อุบลมีโรงงานอาหารสัตว์ก้าวหน้าไก่สดรับซื้อวัตถุดิบได้ปีหนึ่งถึง หกหมื่น ตันใส่พื้นที่ หกหมื่น หกหมื่น ไร่จะสร้างวัตถุดิบป้อนโรงงานเขาจะเป็นแหล่งวัตถุดิบที่ป้อนโรงงานแล้วก็ปิดเดี๋ยวนี้ก้าวหน้าไก่สดนี่ส่งไก่สดแช่แข็งเดี๋ยวนี้เอ่อไก่สดแช่แข็งส่งบ่ได้ต้องเป็นไก่สุกปรุงสำเร็จพร้อมบริโภคย่านโรคหวัดนกไปขายยุโรปไปขายเอ่อญี่ปุ่นปีหนึ่งถึง สามพัน ล้านที่นำเข้ามันบ้านเฮาสร้างวัตถุดิบป้อนโรงงานเขามันไกลเพราะจากเมืองมุ่นหรือเมืองสุขุมาไปโรงงานเอทานอลแค่ร้อยกว่าหลักอย่างนี้ใกล้เข้าเข้าทางบุณฑริกไปเดชอุดมไปเข้านาเยียหรือไปถึงสำโรงก็บ่เกินสองร้อยหลักถือว่าใกล้วัตถุดิบเพราะฉะนั้นรุ่นนี้จะเฮ็ดให้ประหยัดค่าใช้จ่ายค่าเดินทางค่าโลจิสติกส์นี่จะ save เข้ามานั่นแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่องเม็กเขาจะพัฒนาเป็นประเขตเศรษฐกิจชายแดนสร้างโรงงานอุตสาหกรรมอาศัยแรงงานของของประเทศเพื่อนบ้านไปเสาแรงครับอยู่นี่สามารถเข้าออกเพราะฉะนั้นต่อไปอยู่บุณฑริกกับสุขุมาจะมีเขตแต่มันเป็นด่านสากลหรือจะใส่ border pass ใส่พาสปอร์ตเข้าออกสะดวกคนจะข้ามไปข้ามมาได้นะนี่มันเพราะฉะนั้นการเติบโตทางเศรษฐกิจของสองสองเมืองก็จะโตขึ้นตามขึ้นมาจากภาวะการท่องเที่ยวแน่ภาวะการลงทุนการสร้างวัตถุดิบป้อนโรงงานในประเทศไทยหรือถ้าแม่นอนาคตต่อไปคนไทยอาจจะย้ายโรงงานมาตั้งอยู่เมืองมุ่นหรือมาตั้งอยู่สุขุมาได้เห็นบ่เบียซ่าเขามาสร้างสนามกอล์ฟอยู่ปากเซเขากำลังมาเบิ่งที่อยู่เมืองมุ่นแม่นบ่ท่านของคุณเจริญจะมาสร้างโรงงานน้ำตาลกำลังว่าจะเป็นไปได้ระดับใดนะอนาคตต่อไปความสัมพันธ์ระหว่างสองเมืองก็จะสะดวกขึ้นเสร็จแล้วก็จากนี้บ่ต้องไปไกลฮอดปากเซข้ามมาช่องตะอูใกล้กว่าอีกตั้งร้อยกว่าหลักท่านท่านเบิ่งซุว่าจากช่องเม็กเข้ามาทางเอ่อถึงคอนพะเพ็งนี่ร้อยกว่าทั้งหมดจากอุบลมาก็สามร้อยแต่ว่าแต่ถ้ามาทางนี้ใกล้ย่นไปเกือบร้อยคนใครจะจะมาเที่ยวคอนพะเพ็งบ่ยากเข้ามาทางช่องตะอูแล้วก็ไปเที่ยวคอนพะเพ็งไปเที่ยวหลี่ผีหรือจะไปถึงกัมพูเชียหรือไปถึงเวียดเส้นนี้ก็จะใกล้ไปเกือบร้อยถึงอนาคตต่อไปจะพัฒนาให้ช่องตะอูเกิดเป็นด่านสากลคิดว่าคือจะบ่โดนเพราะว่าท่านเมื่อวานผมก็คุยกับเจ้าเอ่อเจ้าแขวงอุบลเพิ่นก็อยากจะพัฒนาจุดนี้ก็ให้พวกผมมาสำรวจ ว่าสำรวจเส้นทางเพิ่นพร้อมจะเปิดเป็นด่านสากลมื้อใด เสร็จแล้วก็ทั้งทั้งสองฝั่งก็คุยกันเขาจะมีประชุมความมั่นคงชายแดนเร็วๆนี้ล่ะระหว่างจำปาสักกับอุบล เขาจะนำปัญหา ที่เขามาสำรวจปัญหาที่เกิดขึ้นว่าจะเอานำเสนอกองประชุม แล้วก็ช่วยกันแก้ไขให้มันดีขึ้นนะครับเป็นทิศทาง ก็ ในโอกาสนี้ ปีใหม่ ไทยหรือปีใหม่ฝรั่ง ก็ขออวยพรให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีมีแรง
วางแผนวางแผนในการส่งเสริม ก่อนมา ภาพที่นึกถึงนี่ก็อาจจะเป็นนึกอีกแบบหนึ่ง เพราะว่ามีคำเว้าที่เว้าต่อๆกันมาคือว่าโซกัน ว่าเมืองกุสุมาจังสันเมืองมูลปาโมกจังสี่ฮอดเว้าว่าไปนี่พ้อต้นไม้ใหญ่พ้อ สรรพสัตว์ที่ต่างๆนานาพ้อสิ่งที่เป็นความมหัศจรรย์ แต่พอฮอดแล้วผม มหัศจรรย์กว่านั้นอีกครับเพราะว่า เทียบเท่าแล้วก็ซ้ำว่ามาเห็นเพชรสองก้อน ที่บ่ทันได้เจียระไน เหตุผลที่ว่าจังซั่นเพราะว่าถ้าเว้าถึงคนประชากรของฝั่งไทยนี่ อุบลอย่างเดียวก็ล้านแปดรวมกันแล้วประมาณสามล้านกว่า ถ้าสมมุติว่าเขาได้รู้ข้อมูลทั้งมูลปาโมกกับกุสุมานี่ โอกาสความเป็นไปได้ที่ผมมองเห็นด้วยด้วยด้วยประสบการณ์นี่คือการท่องเที่ยวนี่มีมีโอกาสหลาย เพราะว่าด้วยเหตุผลที่ว่า มันเป็นคำเว้าที่คนเว้าเสมอกันว่าถ้ามาทางบุณฑริกแล้วลัดเข้าหลี่ผีแล้วก็ คอนพะเพ็งนี่มันไกลหลาย อันนั้นเฮ็ดให้เกิดความจูงใจ ประกอบกับเขาว่าทางมันยากแต่ว่ามามื้อนี้แล้วผมคิดว่าบ่บ่ยากแล้ว มันใช้เวลาเดินทางมาฮอดฮอดกับท่านนี่จริงๆแล้วนึกในใจว่าสิฮอดค่ำพุ่นเด้ <laughs> แต่ว่ามาฮอดยังบ่ทันเที่ยงนี่แสดงว่ามันมีความเป็นไปได้สูง แล้วก็เห็นแววของสิ่งที่ท่านว่ากล่าวมาทั้งหมดนี่ ผมคิดว่าถ้าท่านจัดลำดับ อย่างหอการค้าเฮานี่เฮาเฮามองภูมิภาคแถบนี้มันเป็นภูมิภาคแถบการท่องเที่ยวนำการค้า คือมันเอาการท่องเที่ยวนี่นำอยู่สู่การค้าอื่นๆอย่างเหตุผลที่ว่าจำปาสักปากเซนี่ผมว่ามันโตใหญ่ขึ้นมานี่ บ่แม่นอุตสาหกรรม และบ่แม่นเชิงค้าขายโดยตรงแต่มันเป็นเรื่องการท่องเที่ยวส่วนหลาย เงินที่หมุนเวียนในในตลาดดาวเรืองหรือว่าบริเวณแถบการท่องเที่ยวต่างๆนี่ มูลค่าห้าแสน ห้าแสนกว่าคนที่เข้ามานี่มามามุ่งในการท่องเที่ยว ถ้าเป็นไปได้ในแง่ของมูลปาโมกกับกุสุมาจับมือ แล้วก็จัดเรื่องเล่าของแหล่งท่องเที่ยวเรื่องเล่ามันต้องมีเรื่องเล่านะครับสิ่งที่ท่านเสนอไปปุ๊บมันต้องมีตำนาน ผมใส่คำว่าตำนานมันจะมีความเป็นมาและจับออกมาให้มันเป็น คล้ายๆว่าเป็น เป็นข้อมูล โดยเฉพาะที่ท่านบอกถึงว่าจากนี้ไปฮอดหลี่ผีกะไก่ไปฮอดคอนพะเพ็งกะไก่ตัวนี้แหละผมคิดว่าถ้าท่านอยู่สุขตรงสี่แล้วเส้นทางปูยางแล้วปุ๊บนี่คนออกจากช่องตาอูที่เข้ามาทางนี้เพราะว่าเป้าหมายเขาจะมาเที่ยวแถวนี้ก็คือมานี่ไกลสุดคือว่า
นะครับสามเมืองที่เป็น แนวร่วมในการพัฒนากันเฮาจะไปนำกันนะครับ เพราะว่าทุกครั้งบ่ว่าเฮาจะมีความสัมพันธ์จั่งใดก็สร้าง สามเมืองนี่เฮาไปนำกันตลอด เฮาเป็นพันธมิตรในการพัฒนา นะครับ บ่ว่ามื้อนี้เฮามาเว้าในเรื่องการเศรษฐกิจและการลงทุน มื้อต่อไปนายอำเภอจะคุยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการรักษาสุขภาพ เรื่องการศึกษาประเพณีวัฒนธรรมต่างๆ